ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังสำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญมงความปังลง5ราศี วาสนาจะได้จับเงินล้าน เศรษฐีหน้าใหม่ จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ดวงการเงินอยู่ในระยะที่อาจจะมีโชคลาภลอย มีเกณฑ์สูงที่จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบไม่คาดคิดคาดฝัน ส่วนการงานช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์นำลาภนำผลมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งไหนที่คุณตั้งใจหรือมุ่งมั่นที่จะทำให้รีบลงมือทำเลย ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ขอให้คุณนั้นอดทน ขยัน เชื่อเลยว่าราศีนี้จะไปได้ไกลเลยทีเดียว ขอแนะนำให้ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระประจำวันพระหรือประจำวันเกิด จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มีความมั่งคั่ง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่โดยง่าย อันดับ2 ราศีตุล การเงินอาจจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่คุณคิดว่าสูญเสียไปแล้ว หรือได้รับส่วนแบ่งผลกำไร ส่วนแบ่งจากกองมรดก แต่ถ้าถูกชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุนระยะสั้นกับมิตรสหาย หรือจะเสี่ยงโชคเก่งกำไร ก็ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด พิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจจะผิดหวังได้ แต่นอกเหนือจากนี้ งานของคุณนั้นโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ค้าขายออนไลน์ หรืองานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้มีผลกำไรดี จะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านก้อนโต ขอแนะนำเสริมดวง ให้บริจาคทานกับผู้ยากไร้ ผลบุญนี้จะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆหมดสิ้นไป 3. ราศีกัน ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมาก ดวงสวรรค์เปิด ไม่ว่าจะหยิบจับใดๆ ก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ยิ่งงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แปลกใหม่ จะอยู่ในเกณฑ์ดี ทำให้เกิดลาภ ผลประโยชน์ตามมามากมาย ไม่ว่าจะยื่นขอสินเชื่อ ขยายวงเงินกับสถาบันการเงิน ก็จะมีโอกาสมากขึ้นเช่นเดียวกัน หากร่วมลงทุนเล่นหุ้น จะมีโอกาสที่จะสร้างชื่อเสียงหรือผลกำไรดี แต่ต้องระมัดระวังในข้อมูลที่ไม่ชัดเจนอาจจะผิดพลาดได้ ข้อควรแนะนำช่วงนี้ขอให้คุณนั้นขยันทำบุญไม่ว่าจะทำทานกับคนหรือสัตว์จรจัดจะช่วยทำให้คุณนั้นพ้นอุปสรรคปัญหามีแต่ความราบรื่นในการดำเนินชีวิต 4. ราศีเมษ การเงินรอบคอบให้มากขึ้นในการติดต่อหรือการสัมพันธ์ต่างๆ ความไว้วางใจ ความเชื่อถือกับคนที่คิดว่าเก่ง คิดว่าดี ขอให้ตรวจสอบดีๆ เพราะอาจจะโดนหลอกได้ นอกเหนือจากนี้นั้น การงานโดดเด่นในเรื่องของการลงทุน ช่วงนี้หยิบจับลงทุนอะไร ต้องกล้าได้กล้าเสี่ยง ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวงชะตา ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ จะมีโอกาสปัดเป่าอุปสรรคปัญหา หรือใครที่คิดร้ายจะแพ้ภัยไปเอง ส่งผลต่อช่วงนี้ เงินของคุณนั้นกำลังจะหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น โอกาสทองมาถึงแล้ว สิ่งใดที่ทำอยู่นั้นจะเกิดผลสำเร็จดีเยี่ยม สุดท้ายนี้ ชาวราศีพิจิก การงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือ ทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะหมดสิ้น ก่อให้เกิดงานที่ราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนการเงินถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียว ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ธุรกิจต่างๆที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงนี้จะออกดอกออกผล ทำให้เงินของคุณนั้นเบ่งบานมากยิ่งขึ้น คุณจะมีโอกาสดีในการรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ